สวัสดีครับเพื่อนๆชาว fifaonline 4 นะครับ มาดูกิจกรรมใหม่กันดีกว่านะฮะที่เพิ่งเข้ามากันนะครับ วันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะนะเพราะเสียงเปลี่ยนแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะหนาวอีกแล้ว ก็มาดูกิจกรรมนะครับ TOTY Team of the Year ครับ SEA Sea of 23 TOTY ต้องบอกว่าทะเลนั้นก็เปรียบเสมือนความเค็มของเกมนี้นั่นเองนะฮะ ก็ไปดูกิจกรรมนี้กันมีของรางวัลอะไรมั่งนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ Epic และ Legend นะครับ Legend จะดีกว่านะ ตรงนี้ดูละ แล้วก็รางวัลขั้นสูงเนี่ยครับผม ตรงนี้ขอ reset ให้เพื่อนๆดูกัน ก็มีให้เลือกกันนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้ stat 108นะ แล้วก็ 94 บวก 6 ถึงบวก 8 แล้วก็ 106 บวก 5 นะครับผม แต่ผมว่าเอากลางๆดีกว่านะ 108อย่าไปหวังเลย โอกาสยาก เอานี่แล้วกัน 106 บวก 5 เผื่อได้เจ๋งๆ เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มีอยู่100,000ก็แลกไปเลย100,000ไป 100 เหรียญ ก็ได้กิจกรรมด้วยเนาะ2 เหรียญฟรี เราลองมาทดสอบความเค็มนิดนึง เลือกจากตัวนี้ก่อน เหรียญเดียวก่อน ว่า 50 นั่นไง อันนี้อีกอันนึง200เริ่มดีแล้ว ไป Legend ครับ ตัวนี้ก็ผมจะเล่นเป็น 10 ครั้งนะ ทีละ 20 เหรียญนะ 5 ครั้ง แล้วมันมีของรางวัลด้านล่างนี่ครับ ก็รางวัลผู้จัดการนี่เนาะ รับเลย ก็จะมีตัวนี้ 101 ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ 106 ขึ้นไป ตัวนี้ได้เงิน 600 กับ 106 ตัวนี้ 800 กับคัดนักเตะ 50แล้วก็มีลุ้นบวก 8 ตัวนึง รับเลยรับเลย ปิดไปก่อน ล้างความเกลือก่อน รับพวกนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปิดกันนะครับ ไป เข้าไปดูกิจกรรมอีกรอบฮะ ไปครับ ไปที่ Legend ครับ ไปครั้งแรก มีตั๋วไหม ไม่มีฮะ ได้ 400 กับ 100ยืนยัน ครั้งที่ 2 ได้ตั๋ว4ใบนะครับ มาครั้งที่3ได้ตั๋ว3นะครับผมกับ 2,000M เอ้ยโอ้ดีนะเนี่ย ครั้งที่4อะ มาไหมอะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อได้ไอคอน109ครับปาดปาดปาดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ ไปครั้งสุดท้ายครับผม ได้ตั๋วมาอีก3ก็ ตรงนี้มีตั๋วทั้งหมดกี่ใบแล้วเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไหนวะ14 14ก็ เดี๋ยวนะ ได้7 2รอบนะครับผมก็เล่น7ครั้งเลยป้าบ รอบแรก ลุ้นบวก8บวก8แล้วก็มี stat 105ดีสุด 2,000M นะครับ ไปรอบสุดท้ายของเราฮะ มีอะไรดีไหมเนี่ย เฮ้ยมีลุ้นบวก8อยู่ แล้วก็ stat 105บวก8 2ใบ โอเค เราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่นะใช้ได้ใช้ได้ อย่าไปสนใจเรื่องเงินที่ผมเหลืออยู่เลยนะ 2,000 กว่าเนี่ยเอาไปตีบวกแหกครับ ไปแพ็คนักเตะฮะ เดี๋ยวเรามารุ้นอะไรกันดี เดี๋ยวเคลียร์ขยะก่อนแล้วกันจะเรียกว่าขยะก็ไม่ได้เอาพวกการ์ดแบบธรรมดาธรรมดาก่อน ไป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  มีใครอีก101ไป เราต้องดูจังหวะนะครับแบบ พอเริ่มแบบ จะสั่นๆเนี่ย รีบเลยตัวนี้ไปก่อน7ใบ ไม่น่ามีอะไรแบบแพงๆ เนี่ย เดวิดเนเรส ใครวะ เฮ้ย รับชีกอยากได้อยู่ชาโลบาโอ้โหมาทั้งนั้นเลยฮะทีมเชลซี แล้วตัวนี้อ่ะเมื่อกี้เราต้องเคลียร์ก่อนครับ23 TOTY สักใบสิลูกพี่ มาไหมล่ะ ใครวะ รู้จักไหมครับแบ็กซ้ายสเปน เนี่ยเชลซีมาอีกแล้ว เอาละครับแล้วจังหวะนี้เราไปรุ้น บวก8กันครับผมสำหรับ stat 94นะฮะ มาไม่มาไม่รู้ มาไหมล่ะ โอ้ ธรรมดาแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อได้โกครับโรเมโร ไปเคลียร์ต่อครับ เราเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมฮะสำหรับ ไอคอน109ฮะ เดี๋ยวเราเปิดไปสุดท้ายกัน เคลียร์106ไป ตัวนี้การันตี 23 TOTY นะครับ ขอดีๆ เมสซี่ เดอะบอย อะไรเงี้ย นั่นไง เจ็บเลยฮะ อ่ะ ไปอีกใบ แล้วยังไงล่ะ เฮ้ย มีไฟ ยังไง โอ้ จบแล้ว ซาร่าเหรอ เอ้ย 110เลย ป๊าด เดี๋ยวเอาไปเล่นฮะ แล้วก็101 101ไป เมื่อกี้เราได้ของดีไปแล้ว ชิเชนโก้ ตัวนี้ ไป อีกใบ ราฟินฮา ราฟินยา 98 98 ฮัสเบะเอ้ย เริ่มเกลือแล้วฮะ อ่ะ 97 อีกใบดิ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว งั้นเราไปจัดบวก8กันนะครับ สำหรับสแตท94ตัวนี้ ไป มาแน่นอน มาไหมล่ะ มาไหม มาไหม โอมเพียง ว้า แย่แล้ว กากู เฮ้ย เข้าทีมพอดี GM นี่เหมือนรู้ทางเลยฮะ ว่าผมเล่นเชลซีนี่จัดให้เต็มๆ โจต้า อันนี้ก็เริ่มเค็มนิดนึงฮะ ต้องเคลียร์สัก 2-3 ใบก่อน ซัมบอสรา ไป โอ้โห สุดจัดเค็มนะครับ แล้วก็อันนี้เคลียร์ใบนี้ไป 99 ไม่น่ามีอะไร นี่ว่าแล้ว แล้วก็มาลุ้นบวก8 stat 88 นะครับ ตัวนี้ฮะ มาไหมล่ะ นั่นไง ว่าแล้ว เสียดายของเลย 99 นั่น เราพลาดไปใบเดียวนะฮะ คาเรียก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้ 107 ไปเคลียร์ 92 ก่อน จะหมดแล้วฮะจะหมดแล้ว นี่ลุ้นไอคอน102กับ109นะครับ ไปเคลียร์105ก่อน อย่าบอกไม่ได้ของดีอีกว่าแล้ว โรดิเกล300กว่าล้าน105เอาละเริ่ม ใจไม่ค่อยดีนะ ไป มิเซรา คัดนักเตะ50ครับเรารุ่นนี้แล้วไม่ต้องคัดหรอก แต่ถ้าได้ฮาแลนด์นี่ก็ดูราคาดิ 80,000 โอเคไป ขอ เปิดเลยป้าบ อ้าวมาแล้วครับมีไฟไหมล่ะ ไม่มีฮะเจ็บฮะ วิซิอุส 4,000 ก็โอเคนะตัวนี้809ใบนี้เรามาดูกันว่าผมว่าเกลือนะ เนี่ย ว่าบวก6ชัวร์ บวก7เปิดอีกหนึ่งไป ไม่ได้บวก8สักตัวเลยเหรอลูกพี่เอ้ยได้โกตัวนึงอ่ะอ๋อพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย ไป เอาละครับก็ล้างความเค็มด้วย102ไปก่อนนะฮะ ผมว่าได้ LN ไม่ได้ไอคอนหรอก นั่น โซล่า เอาละครับเรามาทิ้งท้ายกันที่ใบนี้นะครับผม สแตท109ของเรานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมใหม่นะฮะ ไปดูกันครับ เขาคือใคร มีไฟมาแล้ว ฮอลแลนด์กองหน้า ใครอ๋อรู้แล้ว <laughs> 14,000เหรอ โอเคได้อยู่แหละตัวนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับผม